นมัสการครับผมพระอาจารย์
เจริญพรคนไม่โชคโอ้มานั่งถ่าบ่
ครับผม
มายังไง มาจากบินบาทก็เห็นพอวอแล้วนั่งอยู่นี่คือนอนอยู่คือไปรีนอนที่ใส่เมื่อคืน
<laughs> ฮะ
นอนในนี่บ่คือไปรีนอนที่ใส่คือ
โอ้เลาะอยู่น้ำมันนี่แหละครับออมแอม
ว่า
<laughs> มาจอบอยู่เนาะ
ก็เห็นแต่เศร้าเลยสิไปบินบาทมันก็เห็นรถจอดของน้องรถ
เอาบ่ได้เดิครับเพราะว่าบอก เอฟ ซี ว่า มื้อนี้ลงให้เพิ่นแต่เช้า ครับเดี๋ยวมาเทื่อมี ที่ลงที่เด็ด เดี๋ยวเพิ่นจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่ทัน
มันมีแล้วที่เด็ด
ฮะที่เด็ดบ่มีบ่ครับ
มันรถ บ่รถก็หยิบขึ้นมาคือเก่าแล้วเนาะ รถมาสภาพเก่าแล้วล่ะ
เอา
เพิ่นมาหยอกซื่อๆน่ะติ <laughs> รถจากตะแคงนั้นมันก็คือเก่าแล้ว
ครับ
นะอยู่คือเก่าแล้วบ่ได้ไงบ่ได้หยัง
บ่
มันคือเก่า
เอารถจากที่ว่า อ่ามื้อคืนว่านนี่ปูมาสะกิดเล่น
ไม่หยอกติ
อื
ภูมิใจ
ม
ภูมิใจดีติ
<laughs> ตะแคงรถไว้ มานี่ กลับลงมาคือเอาแล้ว
เออ
อืม
กลับขึ้นมาคือเก่า
ครับ
คือเก่า
อยู่ในสภาพเดิม
อืม
บ่ได้พลิกบ่ได้หงายอีหยัง
อืม
เห็นปูบ่ครับเมื่อคืน
หืม
เมื่อคืนเห็นปูบ่ครับ
บ่
เห็นแต่รถคือเก่า
อืม เก่ามันไม่เป็นคือเก่าแล้วล่ะ
ครับ แสดงว่าน่าจะอยู่คิงนิ่ง
อยู่แล้วล่ะ
ครับ
ตัวเก่าหั่นล่ะ
ครับ
ไม่มีเปลี่ยนแปลงหรอก
อืม
งวดนี้บ่มีเลสไนหยัง
ครับ แสดงว่าปูหยอกอีหลีครับเนาะ
อืม
เพิ่น มาจับตะแคงเล่นแล้วก็หาวหัวเราะ
อืม
<laughs> นั่งไอ้ยืนค้ำอยู่ว่าติ บาดนี้พอเมื่อคืนนี่ก็กลับสู่สภาพเดิม
อืม
จอด นิ่งกิ๊ก อืม
ทีนี้ นิ่งเจ้าตอนที่แกล้งพี่ก่อนที่แกล้งพี่ดิ ตอนนั้นยังคือเก่าอยู่ดิ
ครับ
ตอนนี้แต่แกล้งที่เก่าอยู่ ตอนที่แกล้งพี่ตอนที่ ตอนพระอาจารย์ลงจากกุฏิพี่ดิ
ครับ
ลงกุฏิสิไปบิณฑบาต ในความฝันน่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปมันก็ เป็นคือเก่าเราจะภาพเก่านะ
จอดอยู่สภาพเดิม
อืมโมเมนต์ว่าแต่นี่แต่ก่อนที่แกล้ง
อืม ครับ
เฮ็ดให้ ใจตาแตกกันนะว่าซั่นดอก
<laughs>
<coughs> บ่มีเปลี่ยน อยู่นี่แหละ
ครับ
มันก็จะเป็นตัวได้ล่ะ ห้าหนึ่งหก
ครับ
หนึ่งหกแปดห้าหกแปดนี่แหละ
ในส่วนของสามตัว
อืม แต่สิบหกก็คือเก่าน่ะเน้น
สิบหกก็ยังอยู่คือเก่าเน้นคือเก่า
อืม ตัวเดียวเท่านั้น
อืม เอาบัดนี้สิเฮ็ดจังไดบัดนี้ครับพระอาจารย์
เฮ็ดหยังล่ะ จะเฮ็ดจังได
ฮะ
จะให้ตีลังกาอยู่ซั่นบ่
<laughs> บ่ครับสิเฮ็ดจังไดเขาสิฮอดสิบนาทีแต่ว่าก็สามนาทีนึงนี่
ดักดาวความฝันมันก็บ่โดนแล้ว
<laughs>
แล้วก็เอาก็เอาเลขตัวเลขไม่เพิ่นเบิ่งตัวสรุปไปเพิ่นนั่นตัว
บ่ครับ
อืม
โอ้ยพระอาจารย์ก็บ่ฝันให้ยาวๆหน่อยเนาะให้ได้จักสิบนาทีหน่อยครับ
ง่อย โอ้ก็ไปมาฝันโพดฝันโพดสนฝันสิบนาทีวันนี้นะ
<laughs>
ก็ยังว่าอยู่นี่ฝันมันหางมันก็จุดปุดไปรวดก็ยังว่า
ครับ
บ่ได้อยู่โดนคือว่าเอิ้นนี่
อืม
อาจารย์เพิ่นสิว่าช่วงเห็นว่าฝันเกี่ยวไก่นะแต่เขาสิว่าเป็นซีรีส์บ่ ท่านโดนปิดดืดไปออดรอดท่านโดนจังซี่นะ
อื ม โอ้เนาะกะกะถือว่า แต่ว่าก็แปลกอยู่ดีนะครับเนาะ อ่าเมื่อคืนว่านเนี่ยเพราะปกติปู่มาเนี่ย เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นมาเพิ่นก็สิเว้าอันนั้นเว้าอันนี้หรืออาจสิฮ้องบอกอิหยังสักอย่างหนึ่ง แต่ว่ามื้อวานที่ปู่มาที่เห็นปู่ยืนอยู่ ยืนเบิ่งรถตะแคงให้ว่ามาจับรถตะแคงเล่น
นั่นไปเกี่ยวกับเพิ่นไป เพิ่นไปเกี่ยวกับรถแม่ปีงวดนี่
ครับ แล้วปู่ก็ขำนี่นะ
อืมนี่น่ะ
ทุกเทื่อบ่เคยเห็นปู่ขำเนาะ
อืม
ที่ปู่มานี่บ่มีเลย แต่ว่ารอบนี้ มายืนอ่ามาตะแคงรถแล้วก็ขำลักษณะคล้ายๆมาหยอก
อืมโอ้ลืมเนี่ย
ครับ
ลืม ตอนตอนเริ่มขึ้นปอนตอนตะแคงตอนรถตะแคงอยู่น่ะนั่งอันนั้นสองผู้หญิงสองคนมา ผู้ใดตะแคงรถอัน
อ๋อ
ฉันไปอาจารย์ว่าซั่น
ครับ
ผู้ก็เลยป้าจากเลยว่ากูไปถามผู้ผู้เด้อเพิ่นซั่นดอก
ครับ
ผู้ดำๆอยู่ผู้นำว่าซั่นดอก
อ๋อ <laughs>
ว่าซั่นล่ะ มันเฮ็ดจังได๋มันคือเก่าซั่นว่าซั่นจักแล้วจักเพิ่นสิเฮ็ดบ่เฮ็ดแล้วก็ถามเพิ่นเด้อว่าซั่นดอก
โอ้ อืม ครับ
เพราะผู้ตุ้มมันสองคนสิไปเอาลงก็บ่ลงบ่ได้นะ
ครับ
น่ะ
โอ้ให้ว่าตอนที่รถตะแคงอยู่นี่ นั่งพากันมาถามอยู่
มันก็สิเห็นตัวเนาะว่ารถเจ้าของตะแคงเนาะ
ครับไผตะแคงรถสันมาตีเพิ่นว่า
อืมอืม
พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าไปถามปู่
ผู้ไปถามผู้ผู้ยืนผู้ดำๆอยู่ผมว่าซั่น
<laughs> ผู้ยืนหาวอยู่หุ่นนะผู้ยืนหัวเราะอยู่หุ่นนะ
อืม
เออก็แปลกอีหลีนะครับวันนี้เนาะ แต่มาสะกิดแล้วครับ
อืม แม่นแล้วบ่
ครับ
เอาจัดไปซั่น
มาสะกิดแล้วนั่นนั่นนั่น
บักขาวดำ
บักข้าวดำบักการ <laughs> มาสะกิดขาง
นี่แม่ขาวดำไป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 
อยากอยากมีส่วนร่วมครับ
เข้ากล้องอยู่บ่ขาวดำ เอามีสำนั่นล่ะ
ครับผม
ก็เอา สรุปกับ แต่ว่าคือ มีหยังเกิดขึ้น สองคนนี่ก็พอวอมาแล้วดิ
อืม
ยังเกิดขึ้นสองคนพอวอมาแล้วดิสุงวดนี้ก็ได้
ครับ พอแต่มีอิหยัง ติ่งแน่เคลื่อนไหวแน่นี่
อืม
พี่นางฟ้ามาโลด
อืม
คล้ายๆกับสิคอยมามามาคุ้มบ่ครับ
จัก
มาแบบว่า ย้านมันเปลี่ยนจั่งซั้นบ่ฮึ
สิแม่นติ คือย่านเฮินคือเราแต่แก้คือย่าน ปูหงายท้องบ่ซั่นดอก
อืม เพราะว่า มา มา มายามใดก็ย้ำมา มายามใดก็เน้น
อืม
นะครับเน้นคือเน้นคักแท้ซั้นเดะงวดนี้
เน้นบ่เน้นซื่อๆเน้นจนเอารถจอดไว้ดิ
ครับเน้นจนรถจอดไว้ติ บัดนี้
อันนี้จักสิแม่นบ่แม่นเด้อฝันเด้อฝันความฝัน
อ๋อครับ ก็คือความฝันนั่นล่ะหมายถึงว่าเพิ่นเพิ่นมาเน้นแต่ว่าเน้นแล้วหั้นสิ สิมาหรือบ่มาอันนี้ก็บ่รู้คือกัน
อืม
นะครับ
แม่นเพราะมันเป็นความฝัน
ถ้าตาม ครับ
แต่ที่ว่าโอ้ยมาแล้วเน้นแล้วเน้นแล้วนี่ กะกักบัด มาคนละอย่างนี่อย่ามาจังซี่นะมันเป็นอันนั้นเป็นแค่ความฝันเว้าเล่าให้ฟัง
อ๋อ ครับ
คนมีสุขมาถามก็ได้เล่าแล้วคนไม่มีสุขมาถามก็บ่เล่าหรอกว่ามันนอนอยู่บันไดนี่จังดอกจอบถ้าเว้าเอารับความฝันซั่นดอก
<laughs> จอบแล้วครับจอบซุมื้อที่ผมก็ได้ เพราะว่า ย้าน ย้านมัน มีความเปลี่ยนแปลงไปทางอื่นน่ะนะครับ
บ่เปลี่ยนจะคิดว่าบ่เปลี่ยนเพราะว่า เพิ่นเอามาแล้วก็มาคือเก่าแหม
ครับ
ถ้าเปลี่ยนมันสิพลิกมันนั่นเพิ่นสิรถจังได๋ก็แม่นนางฟ้ามาถามแล้วมันจังได๋เพิ่นก็ต้องพลิกมันก็สิเปลี่ยน
ครับ
อันนี้มันลงมาคือเก่าน่ะ
ครับอันนี้เพิ่นก็เอ่อเอาลงไว้คือเก่าแล้ว ครับแต่ว่ามี เอฟ ซี เพิ่นแสดงความคิดเห็นมาครับว่า แอดว่าซั่นจำได้บ่งวดที่เพิ่นเอารถจอดทิ้งไว้น่ะมันลดลงจากศูนย์หกเป็นศูนย์ห้าว่าซั่น
จักเด้อนี่พระอาจารย์ก็บ่ฮู้เด้อ
แต่ว่าทะเบียนก็ห้าหนึ่งหกนี่เนาะครับ
อืม
หนึ่งหกก็มีหนึ่งห้าก็มี อยู่ในหัน สิลด อยู่บ่ซั่นนี่ผมก็
มันจะเป็นห้าศูนย์หกบ่
คิดอยู่
<laughs>
ฮะ อุ้ย
มันแข้งกลางนั่นแหละ ถ้าจะพระอาจารย์คิดว่ามันแข้งกลาง
ครับ
<coughs> แข้งกลาง แข้งกลาง
แข้งอยู่กลางๆ
อืมพระอาจารย์ก็เลยตัวตัวกลางนี่ตัวกลางมันสีนั่นบ่สน
เลขหนึ่งบ่ครับ
เลขนึงมันจะเป็นเลขศูนย์บ่สน
อืม
อันนี้ก็ความคิดซื่อดอก
ความคิดซื่อๆเนาะ
อืม แต่ว่าก็ มันก็บ่แน่นอนก็ตัวเก่าหั่นละอันนี้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิตีไปนั่นล่ะ
แล้วแต่เพิ่นสิตีเป็นจังไดเนาะก็ก็เล่าสู่เพิ่นฟังนะครับเนาะ
อืม เพราะว่าเฮาเล่าสู่เพิ่นฟัง
แข้งกลางโอ้ยคันคัน หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งหก เพิ่นสิมาย้ำ จังไดเพิ่นก็มานี่บัดนี้สนุกงวดนี้
ครับ
มันสิย้ำวันเกิด บอกเพิ่นบอก วันเดือนปีเกิดบ่สนุก
ครับ โอ้ยผมก็คิดยากแล้วละบาทนี่
นี่ไปคิดยากยังสรุปไปก็ตัวเดียวสิบหกตัวเดียวหั่น
หนึ่งหกตัวเดียวเล่นบ่ครับ
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องคิดอย่างอื่นนะครับเนาะ
อืม
เอาเอาตัวที่เพิ่นเว้าดูๆอ่าเอาตัวที่เพิ่นอ่าพูดบ่อยๆนะครับ
เพิ่นมาเบ้าดูๆนี่แหละ อืมกับหอหอปอก็ซ้ำนั่นล่ะ
ครับ เอา ก็สรุปแล้วครับผมสำหรับรถที่ตะแคงอยู่มือว่านนี่ครับผมกลับสู่สภาพเดิมนะครับบ่ได้พลิกบ่ได้หงายครับผม เพราะฉะนั้น ก็ยังย้ำอยู่ที่เดิมนะครับก็คือ หอหอปอนี่ก็เป็นแปลเป็นหนึ่งหกแปดนะครับเนาะพระอาจารย์เนาะ
หนึ่งหกแปดกับห้าหกแปด
ครับ
ถ้าไปอยากแปล
ครับหนึ่งหกแปดห้าหกแปด
ผู้ผู้อยากแปลเป็นหกห้าแปดก็แล้วแต่อันนั้นแล้วแต่ความคิดภายมันหรอกอันนั้นห้องหอปอพระอาจารย์ก็ยังบ่เข้าใจหรอก
ครับ
แต่พระอาจารย์ให้เป็นหนึ่งหกแปด
ครับ อาจารย์ให้เป็นหนึ่งหกแปด
อืม
ครับแต่ทะเบียนรถก็คือหาหนึ่งหกนะครับเนาะทะเบียนรถหาหนึ่งหก
อืม
แล้วก็ สองตัวเนี่ยคือยังย้ำอยู่ที่เดิมตั้งแต่วันต่องวดจนถึงวันหวยออกครับผม
ยัง
หนึ่งหกครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นครับผม
จำวันเกิดอาจารย์นั่นน่ะ
ครับวันเกิดพระอาจารย์ครับวันที่สิบหกครับอ่ะ
เออมีอันผู้นึงถามมาว่าอายุพระอาจารย์เท่าใดวะท่าน
โอ้ย ครับ
บอกที่บอก
เอาเพิ่นบวกลบเอาก็ได้ดอกครับเนี่ย
มันสี่สี่สิบแปดเจ็ดเดือน
โอ้ยห้อมสิมาเรียกปากคนอันมาก็ได้
เห็นบ่
ครับ
อายุพระอาจารย์สี่สิบแปดเจ็ดเดือน
สี่สิบแปด ปีเจ็ดเดือน
อืมสี่แปดปีเจ็ดเดือน
เอ้า สี่สิบแปดปีเจ็ดเดือน อืมบ่แมนดิครับอาจารย์
เอามันเต็มกับมิถุนานี่แหละมิถุนาสิฮอดนี่แหละ
มีโทน่าสิบ่เต็มสี่สิบบ่ เอ้ยสิบ่เต็มมันห้าสิบบ่
บ่ละก็จะให้เท่าโพดแทะ โอ้ย
<laughs>
โอ้มาบังคับกันเท่าตัวนี้
เอ้า เดี๋ยวนะครับ
ลองไล่เบิ่งเด้อ มันแม่นบ่
สี่สิบ
แต่ว่าพระอาจารย์เฮ็ดอันนั้นไป ลงเขียนไปมันเป็นสี่สิบแปด เจ็ดเดือน
อ๋ออาสิแมนครับอาจารย์
อืม
มิถุนาเต็มสี่สิบเก้า
อืม
นะครับมิถุนาเต็มสี่สิบเก้า
อืมเม็ดทุนาวันที่สิบหกนี่เต็มสี่สิบเก้า
ครับ อย่าลืมอายุ โอ้โอ้ผมอย่าลืมอายุ อย่าลืมวันเกิด
อืมเว้าไป
<laughs> เอาอีกแล้วว่าไปอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะอ่าอย่าลืมวันเกิดนะครับ เพิ่นบ่ได้บอกว่าอย่าลืมอายุเนาะ
อืม
เพิ่นบอกว่าอย่าลืมวันเกิดนะครับก็นั่นล่ะครับ สิบหนึ่งหก
แต่ว่าเพิ่นถามก็ได้บอกเพิ่น
อ่า ครับ
อายุโอ้ยยังอายุนะ
ครับเพราะแสดงว่าผมบอกเพิ่นผิดตัวสันติพานมา
ว่า
บอกเพิ่นว่าสี่สิบเก้าครับ
บ่สี่สิบสี่สิบแปดเจ็ดเดือน
ครับ
เต็มสี่สิบเก้าก็คือวันมิถุนาเดือนหกนี่แหละ
ครับเอา
จำนั่นแหละ
ครับผม
ไม่เปลี่ยนหรอก
เอาบัดนี้ผมก็สิเฝ้าไปลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งครับผมจะได้ไป
ไปตัว
เน้นให้เพิ่นเนาะว่า
กันได้แล้วก็เฝ้านี้ตัว
<laughs> ครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
<laughs> สาธุสาธุ